สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมวยพาทุกคนมาส่งมอบงานกันที่หนองปลิงนะคะนครสวรรค์หลังนี้อยู่ซอยเก้าทับเจ็ดนะคะก็จะเป็นทรงเดียวกับในรูปนี้เลย นะคะ เบอร์โทรก็ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจจะสร้างบ้านกับเราเดี๋ยวพาไปดูในบ้านกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะด้านล่างก่อนก็จะเป็นการเทปูนยื่นออกจาก เสาบ้านนะคะข้างละหกสิบเซน นะทุกจุดเลยหกสิบเซนแล้วก็เทปูนหนาสิบเซนนะคะเสาปูนก็จะใช้เป็นเสาหน้าหกเสาหน้าหกอันนี้เสาสวยมากสวยมากเพราะว่าช่างแต่งใช่ไหม ช่างแต่งเสา ช่างแต่งเสาก็จะมีการ skim coat แหละดูลักษณะใช่ไหม skim coat แล้วก็ทาสีนะคะเสาจะเป็นเสาหน้าหกเหล็กในสี่หุ่นนะคะเป็นเหล็กในสี่หุ่นแล้วก็การซอยเหล็กตามที่เห็นเลยทุกจุดจะซอยเป็นเหล็กกล่องหกคูณสองทั้งหมดนะคะเหล็กกล่องหกคูณสองทั้งหมดจุดนี้เป็นระเบียงที่บนบ้านนะคะแล้วก็ ตรงนั้นเป็นตัวบ้านเหมือนเดิมค่ะก็จะมีตัว ไฟข้างล่างให้นะคะก็จะมีไฟเป็นหลอดนีออนแบบนี้ ให้สามจุดนะคะหนึ่ง สอง สามแล้วก็จะมีเต้ารับเต้าเสียบนะคะให้จุดนี้นะคะหนึ่งจุดมีสี่ช่องเต้ารับเต้าเสียบมีสี่ช่องนะคะ แล้วก็จุดนี้ จุดนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ ก็จะเป็นตัว เปิดไฟสวิตช์เปิดปิดนะคะแล้วก็เต้ารับเต้าเสียบตรงนี้ด้านขวามือเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำจะมีขนาดสองคูณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะตรงนี้ก็สวิตช์เปิดปิดนะคะก็จะใส่เป็นกันน้ำให้ ส่วนในห้องน้ำค่ะในห้องน้ำก็เหมือนเหมือนทุกหลังเลยเนาะอันนี้เขาล้างแล้วห้องน้ำนะคะก็จะมีการตัดตัดสีตัดลายกระเบื้องนะคะตามตามที่เห็นเลยสุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำนะคะก็จะเป็นของออฟฟิศเราทั้งหมดเลยก็คือจะมีตัวชักโครกอ่างล้างหน้าชุดกระจกนะคะชุดราวแขวน ตู้อ่าตัวตัวดูดอันนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวดูดแล้วก็ชั้นวางกล่องสบู่จุดนี้ไม่ใช่ ของของเรานะคะแล้วก็จะมีฝักบัวอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างล่างที่เราทำให้นะคะแล้วก็ฝ้าจะใช้เป็นฝ้ากันชื้นติดบัวบนให้แล้วก็มีหลอดไฟดาวไลท์ให้นะคะ อันนี้นะเป็นแบบนี้ ส่วนห้องน้ำนะคะ ข้างนอกก็จะใช้เป็นไม้ฝาเฌอร่าหน้าแปดนะคะ แล้วก็ทาสีก็จะมีการยิงก่อนทาสีรองพื้นแล้วก็ทาสีจริง หลังนี้ลูกค้าตัดเทาเทาอ่อนสลับเทาเข้มมาตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นส่วนของข้างล่างนะ เดี๋ยวพามาดูอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นถังแซกนะคะ จุดนี้จะเป็นถังแซกนะคะของของเราอันนี้นะคะ จะเป็นถังแซกเราใช้เป็นของดอทนะคะ ขนาดหกร้อยลิตรให้นะคะ แล้วก็จะมีแยกอ่าเป็นบ่อซึมให้อีกนะคะ ส่วนจุดนี้ค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นตัว แทงน้ำ ตัวปั๊มน้ำนะคะ อันนี้เป็นเป็นโปรโมชั่นที่ทางเราแถมให้นะคะณเดือนที่ลูกค้าทำสัญญาเนาะแล้วก็พร้อมต่อ ระบบน้ำให้ด้วย แล้วก็เทปูนรองให้ด้วยนะคะ ส่วนนี้เป็นของด้านล่างนะคะ เดี๋ยวมวยพาไปดูบนบ้านกันไป ตรงนี้นะคะเป็นบันได ทางขึ้นบ้านเนาะก็จะใช้เป็นเหล็กกล่องนะคะเหล็กกล่องหน้าสามเหล็กกล่องหน้าสามแล้วก็เป็นกล่องนิ้วครึ่งทำตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็น ไม้พื้นหน้าสิบ ไม้พื้นหน้าสิบนะคะ ปูบันไดแล้วก็ตีปิดด้วยไม้ฝาเฌอร่าหน้าแปดอีกทีหนึ่งนะคะ เดินขึ้นมาถึงบนบ้าน ตรงนี้เป็นชานพักชานพักก็จะมีขนาดเมตรคูณเมตรนะคะชานพักก็ปูกระเบื้องให้นะคะ ส่วนจุดนี้เป็น ลูกกรงกันน้องหมา อันนี้ก็ทำให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินขึ้นมาบนบ้านเลย จุดนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ระเบียงหน้าบ้านก็จะมียาวไปถึงด้านข้างเลย เอาตรงนี้ก่อน การปูกระเบื้องก็ลูกค้าเป็นคนเลือกสีเลือกลายนะคะ กระเบื้องอันนี้ลูกค้าเลือกมา แล้วก็ระเบียงตรงนี้จะอยู่ประมาณสามคูณสามเมตร ด้านข้างจะ หนึ่งจุดห้าคูณหกเมตรไปเลยนะคะ แล้วก็ลึกไปตรงนู้น ระเบียงจุดนี้จะมีมานั่งให้ด้วยสองจุด ซ้ายและขวานะคะ มานั่งก็จะใช้เป็นไม้พื้น หน้าแปดนะคะทำให้แล้วก็วางสองแผ่นติดกัน ตัวพนักพิงก็จะใช้เป็นเหล็กกล่อง สามคูณนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีตัวกันตกตรงเท้าเนี่ยให้ด้วย นะคะ จุดนี้ก็เป็นส่วนของ ระเบียงด้านหน้านะ ระเบียงด้านข้างก็เดินมานี่เลย ก็กว้างนะคะ จุดนี้จะอยู่ที่ สามเมตรนะคะ แล้วก็กว้างมา สี่เมตรห้าสิบ ซ้ายและขวาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์แบบนี้เลยนะคะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นมานั่ง สี่เมตรห้าสิบเลยค่ะ ยาวๆเลย แล้วก็มานั่งเนี่ยก็จะเหมือนด้านหน้าเลยเหมือนกัน ส่วนตัวข้างบ้านค่ะ ข้างบ้านก็จะมีตัวไฟกิ่ง เป็นไฟกิ่งแบบนี้ให้นะคะ ไฟกิ่งจะมีให้สามจุดก็คือด้านข้างสอง ด้านหน้าหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวเต้ารับเต้าเสียบให้จุดนู้นเนาะก็ มีเป็นตัวกันน้ำให้ด้วยนะคะอันนี้ฝ้ารอบนอกนะคะด้านหลังนี้ฝ้ารอบนอกก็จะเหมือนทุกหลังเป็นฝ้าระบายอากาศ นะคะหนาสี่มิลแล้วก็ ฝ้าข้างหน้าก็จะเป็น ยิปซัมบอร์ดนะคะเป็นฝ้ายิปซัมกันชื้นแล้วก็มีตัว โคมซาลาเปาให้ด้วยสองจุดนะคะ แบบนี้เดี๋ยวมาดูในบ้านกันเลยในบ้านนะคะห้องกระเบื้องสวยนะเนี่ยหลังเนี้ยกระเบื้องสวยมาก อันนี้จะเป็นกระจกนะคะสูงสองเมตรกว้างสองเมตรเป็นบานเลื่อนสลับนะคะแล้วก็มีมุ้งลวดให้แบบนี้ นะจ๊ะ อันนี้เป็นมุ้งลวดกระจกเป็นกรอบอลูมิเนียมอบขาวกระจกเป็นสีเขียวใสแบบนี้นะเข้ามาข้างในค่ะห้องนี้จะมีขนาดสี่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้องโถงนะคะจะอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรมีหน้าต่างขนาดเมตรคูณเมตรเป็นบานเลื่อนสลับมีมุ้งลวดให้นะคะจุดนี้ภายในห้องโถงนะลูกค้าน่าจะใช้ออกขาวเลยแหละสีโทนขาวเลยหลังเนี้ยสวยมาก สีโทนขาวเลยนะคะอันนี้เป็นตัว เชอร่าบอร์ดหนาหกมิลนะคะของห้องโถงนะแล้วก็จะมีดาวไลท์ให้ทั้งหมดสี่จุด นะคะมีดาวไลท์อยู่สี่จุดมีเต้ารับเต้าเสียบให้สามจุด นะคะสามจุดอ่ะตรงนี้จะเป็นตู้ควบคุมไฟฟ้านะคะของ ซี ซี ยู ของ ซี ซี ยู จะเขียนแยกไว้ให้นะคะห้องนอนหนึ่ง สอง สามอะไรแบบนี้แล้วก็มีตัว A อย่างนี้นะคะก็จะมีแยกไว้ให้แบบนี้เลยซ้ายมือค่ะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์เคาน์เตอร์ซิงค์อันนี้ก็จะ นี่ต่อน้ำแล้ว นะคะก็จะมีก๊อกซิงค์ให้มีตัวเคาน์เตอร์ซิงค์ให้แล้วก็มีบานซิงค์เปิดปิดนะคะ เอาตู้ตรงนี้ไม่ใช่ของเรานะตู้ตรงนี้เป็นของลูกค้าลูกค้าซื้อมาแต่กระเบื้องเนี่ยลูกค้าเลือกลายนะคะเราก็ซื้อมาให้ลูกค้าตามนี้แล้วก็กระเบื้อง top sink จะใช้เป็นสีดำสังเกตว่าลายจะเหมือนกันนะคะบนล่าง ส่วนนี้นะคะใต้ซิงค์ใต้ซิงค์ก็จะเป็นแบบนี้เลยทำให้เรียบร้อย นะคะ อันนี้เป็นซิงค์นะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอน ที่หนึ่งอันนี้ลูกค้าเลือกลายกระเบื้องลายเดียวกันนะแต่คนละสีคนละสีนะคะก็จะมีขนาดสามคูณสามเมตรนะคะห้องนี้มีแอร์ไดกินอินเวอร์เตอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะคะพร้อมติดตั้ง แบบนี้เลยนะคะทำให้แล้วก็จะมีดาวไลท์ให้สี่จุดนะคะในห้องนี้มีเต้ารับเต้าเสียบให้สองจุด สองจุดนะคะ มีกระจกขนาดสองคูณหนึ่งเมตรสองบานจะเป็นบานแหวกออกทั้งสองบานเลยนะคะแบบนี้ แบบนี้ทางซ้ายและขวาเลยนะส่วนตรงนี้เป็นราวแขวนผ้าลูกค้าซื้อมา ให้ช่างเราติดตั้งนะคะ ส่วนในห้องนอนนะคะ การปูกระเบื้อง การทำฝ้าก็ตามรูปนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำหลังนี้จะกว้างมาก ห้องน้ำข้างบน ถ้าเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนแห้ง โซนนี้จะเป็นโซนเปียกนะคะ โซนแห้งก็จะมีตัวชักโครก ตัวอ่างล้างหน้า ตัวชุดกระจกนะคะ ที่เอาไว้ส่องหน้าเราได้เนาะ เอาไว้ส่องหน้าเรา การปูพื้นจะปูจากพื้นให้ถึงฝ้าเลยนะคะ การปูกระเบื้องผนัง แบบนี้นะคะ แล้วก็ปูพื้นให้ ในโซนเปียกเนี่ยค่ะ ก็จะมีช่อง service ให้ด้วยนะคะ เป็นช่อง service อยู่ข้างบน ส่วนนี้เป็นอ่ะในส่วนนั้นโซนโซนแห้งเนาะ อันนี้โซนเปียก โซนเปียกอะค่ะ ก็ ลูกค้าเลือกลายตัดกัน ลายตัดกันนะคะ อันนี้เป็นลายสีดำ ปูน่าจะยากอยู่นะ ดูจากลาย เพราะว่าจะลายตา เพราะว่าจะลายตา แต่สวย คือมันตัดกันออกมาแล้วสวย ก็จะมีชุดฝักบัว แต่อันนี้ลูกค้าซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ติดเนาะ ก็จะเป็นชุดนี้ไปเลยนะคะ ในโซนเปียกจะมีเท่านี้ แล้วก็ชุดวางสบู่ วาง เฟซ่าครีมนวดเงี้ยค่ะ อันนี้ลูกค้าซื้อมานะ ในส่วนนี้ที่ยังไม่เปิดอันนู้นน่ะ เดี๋ยวออกไปเปิดให้ดู เพราะว่าตรงนี้จะเป็นไฟหนึ่งดวงนะคะ แล้วพอเราเปิดปุ๊บมันก็จะจับกับ พัดลมดูดอากาศไปเลย ตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำข้างบนนะ อ่ะประตูห้องนอนที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อีกลายอีกสีหนึ่งก็คืออันนี้ สูง สองเมตรกว้าง แปดสิบ เซนนะคะ เป็นประตู ยู พี วี ซี สีขาว ส่วนในห้องนอนนี้จะมีกระจกทั้งหมด สาม จุด จะมีหน้าบ้านสูง สอง เมตร กว้าง สอง เมตร เป็นบานแหวกออกนะคะ อันนี้เป็นประตูก็ได้ เป็นหน้าต่างก็ได้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จุดนี้เป็นหน้าต่างสูง หนึ่ง เมตร กว้าง สอง เมตรนะคะ เป็นบานแหวกออกเหมือนกัน แบบนี้ จุดนี้เป็นหน้าต่างเมตรคูณเมตรค่ะ ก็เป็นบานเลื่อนสลับนะคะ ห้องนี้ลูกค้าทาสีฟ้าสวยนะ สว่างดี แล้วก็มี Air Daikin Inverter นะคะ เก้าพัน บี ที ยู ที่เราติดตั้งให้นะคะ มีดาวไลท์ให้ สี่ จุด ข้างบน เดี๋ยวเปิดไฟให้ มีดาวไลท์ให้ สี่ จุด ตามนี้เลยนะคะ หลังนี้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้ไม่รวมอะไรบ้างคือ หนึ่ง ไม่รวมตู้ ตู้ ตู้ ไม่รวมตู้ที่เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ไม่รวมตู้แขวน สอง ก็คือไม่รวมเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ สาม ไม่รวมตัวพัดลมดูดอากาศทั้งบนและล่างนะคะ สี่ ก็คือไม่รวมชั้นวางสบู่ทั้งบนและล่าง เหมือนกันค่ะ ห้า ก็คือไม่รวมชุดผ้าม่านนะคะ นอกนั้นก็คือรวมหมดเลยอยู่ในราคานี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่โปรโมชั่นของแต่ละเดือนไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน อย่างเช่นเดือนนี้มีโปรโมชั่นแถมเหล็กดัด เพราะฉะนั้นปั๊มน้ำแทงน้ำการต่อน้ำการเทปูนรับแทงน้ำไม่มีอยู่ในของแถมนะคะ เพราะว่าของแถมแต่ละเดือนไม่เท่ากันเนาะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากซื้อบ้านน็อคดาวน์กับเรานะคะ ก็ให้ทักมาที่เพจ ผู้หญิงสร้างบ้านได้เลย Sweet Home บ้านน็อคดาวน์ในฝัน บ้านทรัพย์มารุม บ้านพารวย มีสี่เพจนะคะ ตอนนี้มีสี่เพจแล้ว ทักมาได้ถามมาได้นะคะ แอดมินเขายินดีตอบค่ะ วันนี้ก็ฝากลูกค้าที่ดูเพจของมวยนะ ที่ดูช่องผู้หญิงสร้างบ้านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่ามีคลิปงานอื่นๆ จะได้แจ้งเตือนเลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ